ป้าเดือนเอาต้นหอมแดงมาปลูกใส่กระถาง ป้าเดือนเอาต้นหอมแดงมาปลูกใส่กระถางเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกำลังแตกยอดกำลังงาม แตกพอจ้อแพแจ้อยู่ อันนี้ก็ปลูกไว้ยังบ่ทันได้นั่นอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาผักบุ้งมาปลูกไว้นำ ผักบุ้งปลูกเสียบใส่กระถางอีกจักหน่อยก็ขึ้น ค่อยลุ้น ติดตามป้าเดือนเด้อค่ะเด้อว่ามันสิเกิดงามส่ำใด อันนี้ก็คือกันหอมกำลังสิขึ้นโผล่หลายยอดแล้ว หอมแดงปลูกไว้กินในครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ ที่เฮามันนั่นจำกัดก็เลยปลูกใส่กระถางไว้ ว่าที่บ้านป้าเดือนบ่กว้าง มันอยู่บ้านเอื้ออาทรเนาะค่ะเนาะที่มันน้อย อยู่อั่นตามเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกอันของกินการปลูกใส่กระถางเอาเนาะค่ะเนาะ หาปลูกหาฝังใส่กระถางอันนี้ก็ต้นตีนเป็ด ป้าเดือนว่าสิเอาไปปลูกให้ก็เลยอั่นเพาะมันไว้เนาะค่ะเนาะมันใหญ่เติบแล้ว นี่ต้นตีนเป็ดป้าเดือน นี่บ่ทันได้เกิดใกล้สิเกิดแล้วล่ะป้าเดือนปลูกของไว้ แต่ต้นหอมเกิดหลายเติบแล้ว ต้นหอมเกิดใหญ่แล้ว ป้าเดือนเพาะพริกไว้อันนี้บ่ทันได้เกิดอยู่เดี๋ยวมันก็เกิดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งค่อยนั่นป้าเดือนสิอั่นปลูกพริกใส่กระถางอีก ติดตามป้าเดือนเด้อค่ะเด้อป้าเดือนสิหั่นให้เบิ่งยามมื้อเช้าไก่ก็ขันดีดีปลูกต้นหอมอันนี้ก็กะเพรา มันเกิดเองเนาะค่ะเนาะเอาไว้ถ้ากินกะเพราเอาเม็ดมาหว่านก็เกิดหลายต้นอยู่อีกจักหน่อยก็สิได้กินกะเพราอยู่นี่เกิดไปสี่ห้าต้นแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ก็ต้นกะเพรานั่นก็ต้นกะเพราคือกันค่ะเกิดหลายต้นอยู่กะเพราไม่ได้กินตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสวัสดีค่ะ